สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน ตอนนี้นาอยู่ที่บ้านที่ภูเก็ตค่ะ บ้านริมเขานะคะ
ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกๆคน ไปไปเล่นน้ำทะเลไม่ได้เลย ดูสิคะ โอ้มืดมาก ฝนตกหนักมากๆ อาหารเช้าง่ายๆ ทำเองกินเอง เกาะภูเก็ตค่ะ ลูกปลาหมึกผัดกระเทียมพริกไทย ขนมปังกับไข่กวนของเม็ด เห็ดเข็มทอง ผัดกระเทียมพริกไทย
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ เริ่มจะมีแดดมาแล้วค่ะ
บ้านริมเขา เขียวชอุ่มเลยค่ะ หลังจากฝนตก เราจะไปทะเลกันค่ะ ทุกคน ไปทะเลด้วยกันเลยค่ะ เม็ดพร้อมแล้ว เราไปทะเลกัน
ใช่
ป่าตองบีช
เราเราไปทะเล
ไปด้วยกัน
Much fresher than that, were you?
เฟรช ไอ้ยา
Oh.
ไอ้ยาเดี๋ยวนี้ปลาอะไรเนี่ย
Nó lẹ rồi.
โหคลื่นแรงมากเลยเพื่อนๆป่าตอง เม็ดหิ้วถุงกล้วยทอด
ป่าตองหาดอีกแล้วป่าตองหาดอีกแล้ว
มาหาดป่าตอง
ป่าตอง
อ๋อหาดป่าตอง เงียบช่วงนี้ เดือนพฤษภาเงียบค่ะ ต่างชาติไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะโล่ง เงียบ ไม่เยอะเหมือนตอนปีใหม่ ช่วงปีใหม่ตรงนี้นะคะ จะนั่งกันเต็มเลยค่ะ จะมีต่างชาติเยอะมาก
ที่นี่ข้าวอร่อย
อร่อยกล้วยทอด เผือกทอด กล้วยทอด
อร่อยมาก
อืม อร่อย กินกล้วยทอดไปด้วย เมื่อกี้แวะซื้อสี่สิบบาท กล้วยกับเผือก อ๋อ ดูจักรยานนี้ดิคะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่สวยมากเลย
It's even got keys. มีกุญแจ
มีกุญแจด้วยเหรอ
กุญแจด้วย
อืม เม็ดชอบมากเลยคันนี้ เม็ดชอบ เม็ดได้อะไร เครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> เครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> น่าจะทำอาหารเย็น เย็นนี้ น่าจะน่าซื้อ อ่าหมี่เหลืองมา ถั่วงอก ผักกวางตุ้ง แล้วก็เป็นลูกชิ้นหมู เนี่ยค่ะ นาซื้อมาแล้ว เดี๋ยวนาจะผัดเป็น ผัดให้เม็ด ผัดแบบผัดซีอิ๊วอะค่ะ แต่นาจะใส่เห็ดเข็มทองไปด้วย แล้วก็กวางตุ้งที่หั่น เนี่ยค่ะ นาผัดให้เม็ด ของนาก็เดี๋ยวนาจะทำเป็นเตี๋ยวน้ำ นาชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ ของเม็ดก็ทำเป็นผัดซีอิ๊ว เรามาดูกันค่ะ อาหารเย็นนี้ที่ภูเก็ตค่ะ นาก็จะใส่กระเทียมเข้าไป น้ำมันนิดๆ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปหนึ่งฟอง หอมกระเทียมมากเลย ใส่ลูกชิ้นหมู ผัดไปด้วยกัน ก็ใส่เส้นเหลือง เส้นหมี่ หมี่ไข่ ก็จะเหยาะซีอิ๊วดำ ใส่ไปหน่อยนึง ซีอิ๊วหวานนะคะเมื่อนาพัดเส้นคลุกเข้าด้วยกันแล้วนาก็จะใส่ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งไปผัด สามีนาเขาชอบกินผักนะเลยใส่ผักพิเศษไว้พิเศษ แล้วนาก็จะใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง โอเค
ผมหิวข้าวแม่เมียผมหิวข้าว
แม่บอกแม่ผมหิวข้าวโอ้ยเมีย แล้วนาก็ใส่ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล แล้วทุกคนก็ปรุงตามที่ชอบเลยนะคะ นาใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อน แล้วก็ผงปรุงรส เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ ใส่พริกป่นอะไรก็ตามชอบเลยค่ะ อาหารเย็นของสามี ดินเนอร์ สามี
โอ้
ในภูเก็ต
โอเค
เนี่ย ผัดซีอิ๊ว เม็ดชอบ
ผมใส่ซอสพริก
พริก เม็ดชอบซอสพริก ก็ can show me what spicy โรซ่า อืม โรซ่าเป็นซอสพริก
Uni to uh, ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วใช่
อืมไกลไกลลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมู
หมูลูกชิ้นหมู
อือฮึแล้วก็ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะทำเป็นเตี๋ยวน้ำของเม็ด ผัดเตี๋ยวแห้งเม็ดไม่ชอบเตี๋ยวน้ำ โอเค เดี๋ยวนาทำของนา ของนาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำง่ายๆ นาก็ต้มเส้น ต้มลูกชิ้น แล้วก็ผักกวางตุ้ง ผักอะไรที่เราชอบเราก็ต้มใส่เข้าไป ต้มแล้วเราก็มาปรุงด้วยเครื่องปรุงของมาม่าค่ะ ง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยค่ะ นี่ของนา ก๋วยเตี๋ยวน้ำ นาใช้เป็นเส้นมาม่ามาลวกแล้วนะ ก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำอะค่ะ อาหารเย็นง่ายๆ มากินอาหารเย็นด้วยกันค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ